สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาครับ แจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ มีกำหนดวันจ่ายเงินค่าบริการอสม ที่จะจ่ายในเดือนตุลาคมนี้นะครับจ่ายวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกหก โอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมทั่วประเทศนะครับ เป็นเงินค่าบริการ ของเดือนกันยายน สองห้าหกหก ที่พี่น้องอสมปฏิบัติงานไปแล้วนะครับและส่งรายงานอสมหนึ่ง เพื่อที่จะรับเงินนี้ส่งรายงานอสมหนึ่งในช่วงวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาก็จะได้รับการโอนเงินค่าบริการ หนึ่งพัน บาท สิบสอง ตุลาคม สองห้าหก ครับยังเป็นค่าบริการ หนึ่งพัน บาทอยู่นะครับเนื่องจากเป็นค่าบริการของเดือนกันยายนหกหกซึ่งค่าบริการของเดือนกันยายนหกหกเป็นค่าบริการเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณสองห้าหกหกนะครับ ส่วนรายการหักชกสอสมครับรอหลังวันที่หกตุลาคมจึงจะทราบนะครับเพราะว่าสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยจะมีการประชุมกันวันที่หกตุลาคมนี้หลังจากนั้นเขาจึงจะแจ้งข่าวทางเว็บไซต์เขา เราก็จะติดตามข่าวนั้นมาเล่าฟังว่าหักชกสอสมสิบสองตุลาคมนี้ใครที่เป็นสมาชิกชกสอสมจะหักเท่าไหร่นะครับก็รอติดตามข่าวที่ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป นี้นะครับ ส่วนค่าป่วยการอสมเดือนละ สองพัน บาทนั้น จะเริ่มได้รับซึ่งเป็นค่าป่วยการของเดือนตุลาคมนะครับ เราต้องปฏิบัติงานเดือนตุลาคมไปก่อนและส่งรายงานอสมหนึ่งช่วงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม ก็จะไปรับกลางเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกซึ่งตอนนี้กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดวันจ่ายว่า ปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองห้าหกนั้น จะรับวันที่เท่าไหร่ในกลางเดือนพฤศจิกา ของเดือนพฤศจิกาจะไปรับในกลางเดือนธันวาวันที่เท่าไหร่ของธันวาหกหกจะไปรับกลางเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนั้นวันที่เท่าไหร่กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดปฏิทินออกมาครับยัง ยังบอกไม่ได้ว่าจะได้รับวันที่เท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้พรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดยังยังไม่ได้ออกกฎหมายและยังไม่ได้ประกาศใช้ ค่าป่วยการอสมปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดของเดือนตุลาคมสองห้าหกซึ่งจะรับในเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนนั้น ก็น่าจะได้รับ หนึ่งพัน บาทไปก่อนนะครับ ส่วนที่จะเพิ่มให้เป็น สองพัน นั้นน่าจะมีการตกเบิกให้ย้อนหลัง น่าจะหลายเดือนอยู่นะครับเพราะว่า กว่าจะตกเบิกให้ย้อนหลังนั้นก็จะต้องรอสภาผู้แทนราษฎร ออกกฎหมายจนแล้วเสร็จและประกาศใช้กฎหมายซึ่งตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้เสนอร่างเข้าไปยัง ร่างกฎหมายยังอยู่ในขั้นตอนการ ดำเนินการอยู่ ยังไม่ได้ถูกเสนอเข้าไปที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็มีข่าวคาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ประมาณธันวาหรือมกราโน่นแหละครับหลังจากนั้นสภาผู้แทนราษฎรจึงจะออกกฎหมาย ก็มีข่าวแว่วๆว่าจะประกาศใช้พรบงบประมาณรายจ่ายน่าจะประมาณน่าจะ เมษา ก็โน่นแหละครับหลังเมษาไปโน่นแหละครับจึงจะ มีการตกเบิกย้อนหลังน่าจะเป็นเดือนพฤษภาหรือมิถุนา หกเจ็ดจึงจะมีการตกเบิกย้อนหลัง อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังไปก่อนล่วงหน้าถ้ามีข่าวเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆก็จะนำมาแจ้งพี่น้องอสมทั่วประเทศครับแต่คลิปนี้เล่าให้ฟังว่า สิบสอง ตุลาคม หกหก รับ หนึ่งพัน เป็นค่าบริการอสมของเดือนกันยายนหกหกครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ